สวัสดีค่ะ
อืม
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเอ่ออิหยังก่อลืม
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา เนื้อค่ะ ลงไป ข้ามขั้นตอนเลย
<laughs> นี่
อ๋อก็เอาเนื้อเขาลงไปตึ๊บ นี่คือเนื้อนะเธอ เนื้อผสมค่ะ ปั๊บ
<laughs>
แล้วก็ผัดบับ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 เลย สุกแน่ว่าสุกแน่ก็ใส่รส
โอ้โหหอมมากเลย
หอมด้วย ผัดไปผัดไป
โอ้โหมืออาชีพมากเลยนะ
ต้องรสจัดเด้โอ้
อืม
คว้ามาจากคุณเน่เนี่ย เกาหลีใต้ เริ่มการปรุงเลยค่ะ
อืม
น้ำมันหอยรวมปั๊บ น้ำตาล
จวด
เอาซ้ำนี่พ่อ ผงนัวผงนัว โอ้แม่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม ใส่อย่างอีกวะลืม
รสดี
รสดีอ่านี่ไง
ผงปรุงรสอ่า
ผงปรุงรสมับ
เข้าไป
พอ
อืม
ผงชูรสละลายแล้ว
โคเลทีเนี้ย
เอามาใส่นี้ก่อนเหรอ
ใส่ ระวังจะเค็มนิดหน่อย
มับ มีการมับด้วยนะคะมับ
มับ
อืม แล้วก็โคเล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 ให้เข้ากัน
โคเลให้เข้ากัน
บับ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 
โอ้โห
ดีต้องบสิทธิ์ทำ
เชฟ เชฟใหญ่นะ
เซียวแห้งเซียวแห้งหรือเซียวน้ำลายๆกะ
แล้วแต่
แล้วแต่เด้อ
ความมักเด้อ ความมักน้ำกับน้ำนะคะ
มับ อันนี้คือกะเพราเก็บมาจากสวนเน้นๆ
นี่
ใส่ลงโอ้
สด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 
ไป
โอ้โหพอมาทั้งสวนนะคะ
เออ ปลูกเองปลูกเองไม่ต้องห่วงเพราะว่าผู้นี้มากกะเพราเด้
อืมมาทั้งสวนเลยนะแม่นปะ
แม่น
เออ
เอาอีหยังเออ
อะไร
เดี๋ยวออกมาอีก
หอยทำไม
มากมาก ไม่ต้องชิมค่ะ
อืม ได้เลยใช่ไหม
เอา น้ำปลาจักหน่อยแน่
โอ้ไม่ใส่น้ำปลาด้วย
ว่า
นี่แหละ โอ้โห ไม่
ใช่
เรียบร้อยนะคะ
นี่นะคะ
เรียบร้อยค่ะ ไง สุดๆไปเลยเนาะ
ถ้าเขาบ่เคาะกระทะแสดงว่าเขาเฮ็ดบ่เป็นเขาต้องเคาะ
โอเค โอเคอ่ะ
เชฟยุกระทะซอด
ค่ะสดอ่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย